ก็โอเคครับ เต็มแล้วมาเทนะฮะอันนี้เป็นอุ้มที่สาม
ก็สวัสดีครับเพื่อนๆฝากติดตาม แฟนเพจหน่อยนะครับ กานชาวนา พา Seed x.1 นะครับขอบคุณครับผม
ออกให้หมดครับ แล้วก็เป่า พวกข้าวเก่าที่ปากออกหมดแล้ว เอี่ยม ก็โอเคครับก่อนอื่นก็สวัสดีเพื่อนทุกคนก่อนเลยนะครับผม ออกงานเช่นเคยครับวันนี้เกี่ยวข้าวปลูกตามที่สัญญาไว้ครับเมื่อคืนคิดว่าจะลุยงานไม่ได้ซะละฝนตกน้ำขังไว้ในแอ่งหน้าบ้านเลย ออกงานสองคันครับ จัดเอกไปด้วยครับวันนี้ ขึ้นที่หน้าบ้านนี่แหละฮะ ก็เป็นนานารานนะครับเป็นข้าวกขแปดห้า เอารถพ่วงมาใส่ครับ นะครับ ลื่นลื่นลื่น เดี๋ยวต้องเสริมกระดูกที่บันไดครับ เริ่มมน เอ่อไปครับเพื่อนเจอกันหน้างานครับวุ่นวายหน่อย
แล้วต้องจ้างมึงปั่นเกมขนาดนั้นเลยเหรอ
นี่ครับ เรามาเกี่ยวโซนคลองโนน นา โซนนาผมอะต้นตาลคู่เลยฮะ เลี้ยวขวาก็ถ้ายูเทิร์นขวาก็ไปสามงาม ไปเจอสี่แยกภูสูงเลี้ยวขวาก็ไปพิโลกเลี้ยวซ้ายก็ ไปกรุงเทพนครสวรรค์
แล้วถ้าตรงไหวอะเพื่อน
ตรงไปก็รถชนตายห่าเลยดิ
อ้าว
<laughs> ก็ดูดิเนี่ย สามแยกเนี่ย
โอ้
โอ้โห ออนิวมาแรงชิบเป่ง
มันจะหลงออกมาแล้วนะ
ไม่เอาอะเดี๋ยวรอก่อน ไปครับยูเทิร์นแล้วก็ไปอีกสักประมาณ กิโลเดียว ก็ถึงทางลงแล้วครับ นุ่นแหมอัดสามเลยคันนั้นนะ ไปแล้วครับถึงทางลงแล้วรถพ่วงแล้วก็มาแล้ว
ถึงขั้นระดับรถพ่วงเลยทีเดียวโอ้โหคนจะชิบหายเลยอะ
ฮะ คนเยอะเหรอคนเขารอเราดิ นี่ฮะรถพ่วง
พูดตรงๆเลยในกลุ่มนานั้นน่ะไม่ได้เห็นหน้า
ดูแล้วเราต้องเดินมาส่งตรงนี้นะไปเดี๋ยวลงเทรลเลอร์ก่อน อ่ะโอเคครับ เดี๋ยวหลบไกลๆก่อนอันตรายหนุนตะลงลากเข้าไปเขาเตี้ยผมไปไม่ได้ผมติดต้นไม้ครับ แต่ตัวเปล่าผมไปได้อยู่ โอ้โห โอ้ย อ่าโอเคครับเรียบร้อย นี่ครับถึงแล้วที่เรียบร้อยนะฮะตาลคู่ตาลคู่ครับนู่นถัดไปก็น้าผมมาแหละ
เดี๋ยวเลย ยังไม่ทันได้ดูเลยเอาเก็บไปกะเพราแล้วนะ
นะฮะ เขาลากมาได้ผมลากมาไม่ได้ครับ รถผมสูง ทางก็ฟิตเปี้ยเลยนะ โอเคครับ ก็โอเคครับเพื่อนลงเกี่ยวแล้วนะฮะ โอ้ข้าวเหลืองจ้าเลยอ่ะ แก่งดีด้วยครับ ก็แปลงนี้สิบแปดไร่นะครับ สองคัน อุ้ยไหลพอได้ครับ ขนาดอันนี้ดูไม่ค่อยดีนะฮะนี่อันปลายนี่ดีกว่านะครับกขแปดห้าครับผม โอ้ ประจำประคุณมันไหลดีเท่าล่ะแก่งดีจังเลยครับ จ่าเอกมาด้วยครับนี่กระดกซีวิก ซีวิก <laughs> ไม่ใช่ซีวิก ไปเลยฮะ กลางร่มไม่ได้นะครับเพราะต้องเดินส่งข้าวติดต้นไม้ครับเพื่อนๆ นี่อันนี้อย่างดีเลยฮะนี่ เกี่ยวติดสี่เลนเลยครับ ก็นี่นะฮะเพื่อนๆเรามาเกี่ยวอันใหญ่แล้วนะครับผม นี่ ลักษณะของต้นข้าวเนี่ยคล้ายๆกอขอเจ็ดเก้าเหมือนกันนะครับแต่ดูข้าวได้สวยมาก ไหลพอได้ฮะ เนี่ยครับ ไม่เคยใช้ยูเรียเลยนะฮะแปลงนี้ นาลานแกใช้ปุ๋ยกระดูกอย่างเดียว ใช้อะไรนะสิบห้า บวกสิบห้าสามตัว ผสมเขาผสมกับอะไรก็ไม่รู้แต่คือแบบไม่ได้ใช้สี่หกศูนย์ศูนย์เลยเนี่ยเหลืองแล้วก็เหลืองแบบ เหลืองช่ำทั้งพื้นเลยครับ ก่อนนี้นะครับโผล่กันแล้วนะครับผม ไปไม่ได้นะฮะนาอันใหญ่ พี่โอเกี่ยวขวางหัวตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจะบอมขึ้นวนนี่ก็เดี๋ยวจะเดินไปเทข้างนอกนะครับตรงที่รถพ่วงจอดตอนเราลงเทรลเลอร์นะครับผม ก็ถือว่าพอได้ สองอุ้มแรกนะครับ โอยข้าวนะกระบวด ไม่มีอีก <laughs> อ๋อโอเคครับเดี๋ยวไปเทก่อนนะฮะ โอ้พี่โอก็จะเต็มแล้วนะครับ เกี่ยวเพลินเลยนาดอนอันใหญ่สองอันเองสิบแปดไร่ จะได้มาเป็นเด็กโกยข้าวเขาวันนี้ นี่ครับเพื่อนๆทางเดินมาส่งข้าวอย่างกับบุกป่าเมซอนมาเลย เนี่ย นี่ รอยรถเกี่ยวโดนเลยตะหลงทั้งนั้นแหละมีใคร ลากเข้าไปอะ ไปครับถึงที่เทละ รถพี่โอเดินมาแล้วครับ อุ้ย มีแตนเนาะ รถพ่วงเข้าไปไม่ได้นะครับเราก็เดินมาส่งให้เขาก็เห็นใจเขาแหละเขาก็บอกเขาดูทางแล้วเขาวนไปรอบแล้วมันหาทางเข้าไม่ได้อะก็ยังดีที่ลงมาทางล่างได้ดีกว่าให้เราขึ้นไปเทบนนู้นทางหลวงล่อเลยอะ ช่วยๆกันไปครับอย่างว่าเนาะเขาเป็นคนขับอะไม่ใช่รถเขาใช่ไหมเขาจะมาบุกจกบันมันไม่ก็ไม่ใช่เราก็ต้องเข้าใจเขาหน่อย คนละครึ่งทางงั้นอะ <laughs> เกิดเขาไปพลาด ท่าเข้าทางมันแคบด้วยแต่คราวที่แล้ว อีกเจ้าหนึ่งเขาถอดตัวลูกไว้แล้วเขาเข้าไปเนี่ยรถมาจากสิงห์บุรีเลยนะครับเนี่ย แต่เขามาไกลด้วยไงแล้วเขาพลาดด้วยอย่างว่าแหละ เดินส่งให้เขาดีกว่า ไป เลย อุ้ยสายไฟ ไปเลยพ้น ใส่ตัวลูกก่อนนะครับ โอ้ อ่าโอเคเดี๋ยวพี่โอมาก็พี่โอจ่องหน้า เอาใบไม้ไปทำพันธุ์ข้าวมั่ง <laughs> โอเคครับเพื่อนๆอุ้มแรกนะครับผม นี่อยู่ติดสี่เลนเลยนะฮะ แหมข้าวสวยดีจังเลยเหลืองจ้าเลย แก่งดีด้วยครับนี่เหลืองแบบเหลืองเหลือง นะครับใส่ตัวลูกก่อนนะฮะ อืม โอเค ก็นาราเขาทำเท่าไหร่สามสามสิบกว่าไร่นะสามสิบแปดไร่หรืออะไรนี่แหละ ก็เอาพ่วงมาใส่เลย อันนี้คือแปลงนี้สิบแปดไร่อีกฝั่งยี่สิบมั้งครับ อีกฝั่งหนึ่งเดี๋ยวตัวแม่ใส่ อ่าโอเคครับ ก็อันนี้เป็นข้าวบนรถของพี่โอนะฮะแก่งเหมือนกันนี่ ถือว่าโอเคอยู่ครับ เหลืองสวยแก่ง จ่าบอมเทสเสร็จไปแล้วนะฮะนำหน้าเราไปแล้วไปเดี๋ยวเราจะไปลุยกันต่อนะครับ ก็นะฮะตอนนี้เราลงมาเกี่ยวอุ้มที่สองนะครับก็ตีได้ว่าอุ้มที่สี่เพราะสองคัน ไหลดีครับ สวยกิ๊บเลยฮะข้าวสุดยอด ได้ดูข้าวไหลกันสักระยะหนึ่งนะฮะ ไปเรื่อยๆครับ นี่ครับมาดูรวงข้าวใกล้ๆแต่นี่ข้าวค่อนข้างจะไม่เหมือนแบบไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ เล็กๆต้นไม่ค่อยดีเท่าไหร่ของนารานะ เม็ดก็ ไม่ค่อยซ้อนเท่าไหร่ข้าวแปดห้า เฮ้ยโทษทีครับ โอ้ย แต่ก็ได้ความแก่งแก่งดีอยู่ จ่าบอกว่าเกียนกว่าไปแล้วพี่โอก็เป็นเกียนไปแล้วนะครับนู่นจอเน็ตอยู่บนรถ ไหลดีจังเลยเหมือนกัน นี่ขนาดดูไม่ค่อยไม่ดีนะเนี่ยดูไม่ดีนะก็ไหลขนาดนี้ก็ถือว่าพอได้นะครับ ช่วงนี้เกี่ยวมาไล่ละกิวนนี้ไม่เคยเจอเลยฮะ ก็โอเคครับ เต็มแล้วมาเทนะฮะอันนี้เป็นอุ้มที่สามนะครับพี่โอกำลังเดินออกมาเทอุ้มที่สี่นะครับผม อ่าใส่ตัวลูกล้วนๆนะครับ ก็ทีนี้ก็สี่อุ้มนี่ก็แปดเก้าเกียนละอย่างน้อยน่าจะได้เก้าเกียนครับเพราะเอามาอุ้มเต็มๆเลย สี่อุ้มก็เก้าเกียน จะได้หกอุ้มไหมสิบแปดไร่ เดี๋ยวต้องรอลุ้นนะครับ อ่ะโอเคครับจับบอมเทสเสร็จนะฮะนนพี่โอมานี่แล้ว เดินลัดนามา เขาให้ลัดนาครับ ก็คอยยังชั่วหน่อยงั้นนะ ไม่ต้องมามุดป่าอเมซอน <laughs> ไปครับ เขาปลูกเขาไปลงสิงห์บุรีนู่น นนนนนนเจ้าของนามาแล้ว มาแล้วครับ แล้วร้านข้าวกี่วันเนี่ยเกี่ยวอ่ะ ฮะ ร้อยสิบวัน โอ้ แสดงว่าหนักอยู่ขนาดข้าวนาดำยังเกี่ยวร้อยสิบวันนะครับแต่ก็เหลืองจ้าเลยอ่ะ ร้อยสิบวัน เดี๋ยวดูดิของผมจะเกี่ยวกี่วัน ของผมก็แปดห้าเหมือนกันนะครับ กำลังแต่งตัวอยู่ อันนี้อุ้มที่สี่ครับ นะว่าตัวลูกเขาใส่ได้เจ็ดอุ้มน้ำหนักจะพอดี น้ำหนักจะไม่เกินนะครับเจ็ดอุ้ม ไม่มีหนูมาเลยไงเอก <laughs> ไม่ได้หนูท้องขาวตีไม่ทันโอ้ ไม่ไหวเลยเงี้ย อ่ะโอเคครับเดี๋ยวให้ไปโอนได้ข้าวกันนะครับผมแล้วก็ไปลุยต่อ อีกคนละอุ้มก็น่าจะจบเกมอ่ะ สี่ แปดเกียนเก้า สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่เกียนสิบแปดไร่ เดี๋ยวไปดูถ้าเกิดเต็มอีกสองอุ้มก็น่าจะได้สิบสี่สิบห้าเกียนประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่ ข้าวผ่านร้อนโดนฝนชะเกสรมาอะไรมางี้กันนะ ก็ทำให้ความแก่งหายไปนิดหน่อย อ่าความเต่งอาจจะแบบไม่เต็มที่อะไรอย่างเงี้ย ต่อนี้นะครับเพื่อน อุ้มที่หกไม่เต็มนะฮะ อุ้มที่ห้าเต็มครับ ก็พอได้อยู่ ข้าวปลูกนี่ก็ซื้อแพงกว่าราคาท้องตลาดไป หนึ่งพัน บาทนะครับถ้าขายตลาดได้ เจ็ดพัน ก็ แปดพัน นะครับบวกไปพันหนึ่ง ก็เป็นค่าดำไป เพราะเราก็ดำกันอยู่ที่ไร่ละ หนึ่งพัน นะฮะ เดี๋ยวครับเดี๋ยวไปเทข้าวกัน อ๋อ โอเคฮะ ก็เดี๋ยวนะเขาถอดลูกไว้นี่ ถอดลูกไว้นี่นะครับ เอาตัวแม่ไปใส่อีกแปลงหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวจะตัดไปอีกคลิปหนึ่งนะครับผม แปลงนึงก็น่าจะประมาณสิบสาม สิบสามเกียนสิบสี่เกียนประมาณเนี้ยครับ ตกไป ห้าละห้าเกียน แต่ก็เอาเหอะขนาดนี้นะฮะพอได้ โอ้ฝนมา แต่ก็น่าจะทันอยู่ โอ้ย โอเคครับจ่าบอมเทก่อน อ่าเดี๋ยวเราเอาจ่าบอมไปก่อนนะฮะ โอเคครับ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะฮะ โอ้กิ่งไม้จะโดนกิ่งไม้ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์นะฮะกดติดตามกดติดตามในช่องผมด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมพยายามทำคลิปดีๆออกมาเรื่อยๆนะฮะ ให้ดูกันยาวๆเพลินๆเลยครับผมบรรยากาศท้องทุ่งนาครับบ้านนอกชนบท ไปแล้วครับเพื่อนขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะฮะ อ๋อ โอเคครับ ต้องขึ้นทางล่างนะครับไปขึ้นทางบนไม่ได้นะครับไปบิดบนทางสี่เลนใหญ่เดี๋ยว กรมทางมาเห็นเขาด่าเอานะเขาว่าเอาเราต้องขึ้นทางล่างขึ้นทางล่างได้ขึ้นทางล่างครับ ไปแล้วครับเพื่อนสวัสดีครับ